แฟนผีมีสะดุ้งเมื่อฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวเทียร์หนึ่งสายตลาดนักเตะออกมาเผยแบบไม่มีเมมว่า อเลฮานโดร การ์นาโช ปีกตัวจี๊ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการย้ายไปร่วมทีมคู่แข่งอย่างเชลซีในซัมเมอร์นี้ รายงานล่าสุดจากโรมาโน่ระบุว่า ดาวเตะวัย 21 ปีจากอาร์เจนตินารายนี้ มีความกระตือรือร้อนอย่างแรง ที่จะย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยมีสิงห์บลูเชลซีเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในใจ แม้จะมีข้อเสนอจากสโมสรต่างแดนเข้ามาให้พิจารณาเหมือนกันก็ตาม การ์นาโชตกเป็นข่าวย้ายทีมมาตั้งแต่ช่วงกลางซีซั่นก่อน และเชลซีก็คือทีมที่มีข่าวโยงกับเจ้าตัวหนักที่สุด ถึงแม้แฟนเชลซีบางส่วนจะไม่เห็นด้วยกับดีลนี้ แต่ล่าสุดโรมาโน่ย้ำชัดว่าเชลซีกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอจริง ก่อนตลาดซื้อขายจะปิดปลายเดือนนี้ ต้องบอกเลยว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าหนูการ์นาโชโชว์ฟอร์มไม่ธรรมดา ลงเล่นให้ปีศาจแดงไปถึง 58 นัด ยิงได้ 17 ประตู และทำอีก 10 แอสซิสต์ถือเป็นผลงานที่น่าประทับใจสำหรับนักเตะวัยเพียง 21 ปี ดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงไหม แมนยูจะยอมปล่อยว่าที่ซูเปอร์สตาร์ให้กับทีมคู่แข่งหรือเปล่า หรือเชลซีจะยอมจ่ายหนักเพื่อคว้าตัวเขามาร่วมทีม แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ